สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Dr Thames The Tarot Card ดิฉันอาจารย์ทิตาลีเทวีโชค ผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ดิฉันได้อยู่กับ Dr Thames แล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์สบายดีนะคะค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ตุ๊กตาสวัสดีครับ ยินดีครับผม
อาจารย์ Dr Thames นะคะ อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ และมีความรอบรู้ในศาสตร์ของไพ่ทาโร่คนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งท่านสามารถที่จะพยากรณ์ได้ โดยไม่ต้องอาศัยวันเดือนปีเกิด และไม่ต้องใช้วิธีการมาจับไพ่ตัวต่อตัวเลยค่ะ
อ่า
แต่ท่านสามารถพยากรณ์ได้จากการสื่อทางกระแสจิต และถูกต้องแม่นยำ อย่างที่ท่านมีแฟนคลับมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ที่เชื่อถือและนับถือนะคะในคำพยากรณ์ในคำทำนายของท่านอาจารย์ Dr Thames นะคะ และวันนี้ค่ะแฟนคลับ Dr Thames นะคะ ต้องวิดวิวแน่นอนค่ะ สองเดือนที่ท่านหายไป
ที่ไม่ได้ถ่ายเลย
ที่ไม่ได้ถ่ายเลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเวลาไม่ว่างตรงกัน
วันนี้อาจารย์ได้กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะคะ วันนี้ตั้งใจเลยนะคะ อาจารย์ Dr Thames จะมาเปิดไพ่ทำนายใช่ไหมคะอาจารย์สำหรับผู้ที่เกิด
ครับผม
สิบสองราศีประจำเดือนมิถุนายน
สิบสองราศี มิถุนายนสองห้าหกเจ็ด
สองห้าหกเจ็ด ก็จะดูว่าในเดือนมิถุนายนนี้ของผู้ที่เกิด
อ่า
สิบสอง ราศีนี้ มีอะไรที่เป็นข้อดี มีอะไรที่ต้องส่งเสริมและ
อ่าถูกต้อง ถูกต้อง
มีอะไรที่จะต้อง ควรระวังบ้าง
ถูกต้องครับ
อาจารย์ Dr Thames วันนี้นะคะ ท่านจะมาเปิดไพ่แล้วก็ไขคำตอบให้กับแฟนคลับทุกท่านเลยนะคะอาจารย์ขาอาจารย์มีอะไรเสริมกับแฟนคลับไหมคะ
ครับผม ครับผมสำหรับก็สองเดือนที่ผ่านมาต้องขออภัยด้วยวันนี้เราได้กลับมาอีกครั้งแล้วก็ได้มาเจออาจารย์ตุ๊กตานะครับซึ่งอาจารย์ตุ๊กตาก็ถ่ายรายการมีความรู้ไพ่ยิปซีเช่นกันแต่เราไม่มีโอกาสได้แบบมาร่วมงานกันแต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับหลังจากสองเดือนที่ผ่านมาแล้วเรามาสำหรับเดือนนี้ก็อาจารย์ตุ๊กตาก็ได้มาดำเนินรายการด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็จะมาเสริมความรู้นะครับแล้วก็ทางด้านคำทำนายต่างๆเรามาดูกันนะครับว่าสิบสองราศีประจำเดือนมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดเนี้ยเราต้องระวังต้องเจออะไรบ้างใครจะมีโชคลาภเงินทองหรือทำอะไรสำเร็จเรามาดูกันได้
ค่ะ มาดูราศีต่อไปเลยค่ะ ราศีพิจิกค่ะ อาจารย์ขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ครับผม ชาวราศีพิจิกนะครับสำหรับเป็นผู้ที่เกิดนะครับตั้งแต่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับผมเรานับแบบอินเตอร์นะครับเรามาดูกันว่าชาวราศีพิจิกในเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตไปพร้อมกันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ อินเตอร์ค่ะ เป็นยังไงบ้าง ค่ะ
Subscribe เพจ TikTok นะครับ Dr Thames Tarot Card แล้วก็ช่องส่องทะลุฟ้าด้วยเช่นกัน
ช่องส่องทะลุฟ้าด้วยค่ะ
ตั้งจิตไปพร้อมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ เรียนเชิญอาจารย์เลยค่ะ
The Devil นะครับ ในความหมายก็คือ เกี่ยวกับการโดนใส่ร้ายป้ายสีลักซ้อน
อ่าฮะ
อบายมุขหวยหุ้นเหล้าสุราบุหรี่สำหรับบางท่านให้ระวังเกี่ยวกับโรคปอด
ฮะฮะ ค่ะ อืม
โรคตับ การติดยาสารเสพติดก็เกิดขึ้นได้นะครับ
อืม อืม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 
ก็ให้ระวังนิดหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับผม
ค่ะ
คิดเรื่องการเงินการลงทุนหรือหวังผลกำไรมหาศาลหรือได้รายได้ภายในทีเดียว
อ่าฮะค่ะ
เรื่องราวของคนรักก็เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วไพ่ The Hierophant หมายถึงว่าไพ่พระสังฆราชหรือปลง
พระสังฆราช
ปลงในเรื่องบางเรื่องนะครับผม
ปรง ค่ะค่ะ
แล้วก็มีเรื่องหลายอย่างที่ต้องคิดต้องทำ
อืม ใช่ค่ะ
The Star ขึ้นหมายถึงว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่น แต่บางครั้งก็รักความสันโดษโลกส่วนตัวสูง
อืมอืมค่ะ
นะครับ แล้วก็เหมือนบางครั้งปัญหาคุณต้องฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่อง แต่ก็ต้องทำต่อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อให้ทุกอย่างดำเนินต่อไปได้ไพ่ Wheel of Fortune ความหมายคือเกี่ยวกับเรื่องการเงินอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่อาศัย
อืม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 
หรืออะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
Nine of Swords หมายถึงว่าต้องลุยต้องสู้ตำรวจทหาร
เท่านั้นค่ะ
นะครับ Act of Wands หมายถึงว่าไพ่เนี่ยอ่าเขาเรียกว่าอะไรไม้กายสิทธิ์ ไม้กายสิทธิ์ความหมายคือการเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ช่วงชิงแข่งขันอะไรมักจะไม่พลาด
ค่ะ มักจะไม่พลาดได้แน่นอน
ผมจะชอบเรียกว่าไม้แฮร์รี่พอตเตอร์ถ้าใครได้ภาพนี้ผมบอกว่าลุยเลยยังไงก็สำเร็จ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่คือภาพรวมของชาวราศีพิจิกนะคะ ถ้าฟังจากที่อาจารย์ได้เปิดไพ่ทำนายก็ถือว่าไม่ไม่เลวร้ายใดๆเลยนะคะ ก็จะมีเรื่องของให้ระวังก็คือในเรื่องของการถูกใส่ร้ายป้ายสีจากคนรอบข้าง
ถูกครับ
นะคะ ค่ะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ท่านก็ยังโดดเด่นนะคะ ในสุดท้ายแล้วก็คือในเรื่องของการงานนะคะ ท่านก็ยังทำอะไรก็มีโอกาสที่จะคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือมีความสำเร็จแน่นอน เพราะไม้กายสิทธิ์ขึ้นเลยนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นภาพรวมนะคะ ต่อไปค่ะท่านอาจารย์คะ เรามาดูกันนะคะ ว่าชาวราศีพิจิกอยากได้อะไรบ้าง
มีคำถาม
อยากทราบอะไรบ้าง
อาโชคลาภ
อ๋อ โชคลาภ มีเกณฑ์ถูกรางวัลไหมคะอาจารย์
เดี๋ยวสิ ได้ครับ
ค่ะ
อ๋ออาจารย์
อ้าย <laughs> ค่ะได้ไพ่อีกแล้วอะค่ะตกดีใจ
<laughs> อาจารย์คิด ดีใจ
ดีใจอะ
เพราะเราเพิ่งพูดว่าโชคลาภจะมีไหมอันเรียงนะ
ค่ะ จะมีไหม สิงห์
สิงห์กันตุลพิจิก
กันตุลพิจิก สี่ราศีนี้เตรียมตัวเสี่ยงโชคงวดนี้ได้เลยนะคะไม่ว่าจัดไปเลยค่ะ
จัดไปเลยครับ
ท่านอยากได้เลขอะไรไม่ต้องเลือกเลยเพราะยังไงโชคก็มาใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
จัดไปเลย แน่นอนแน่นอนครับผมอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ชัวร์เลย
ชัวร์เลยโชคลาภมาเลย
อ่ะคุณแถมให้แถมให้อีกเรื่องหนึ่งว่าเอาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการงานละกัน
อ่ะได้ค่ะ
ราศีพิจิก
ลองดูนะคะ อาจารย์จะ
โหอาจารย์ Amazing เนาะ
ดูเรื่องการงานให้นะคะ ว่าเป็นอย่างไร โชคลาภมีแล้ว Amazing มากค่ะอาจารย์
แน่นอน Amazing
ค่ะ ดูการงานกันเลยค่ะ
การงานเนี่ย้
โอ
มีโครงการที่จะทำอะไรใหม่
มีโอกาสจะทำอะไรใหม่ๆ
เริ่มงานใหม่
ทางไกลด้วยนะคะ เนี่ยต่างประเทศด้วยนะคะอาจารย์
ใช่ เริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่การเดินทางอะไรแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ที่เรากำลังคิดเพราะเราหนักใจกลุ้มใจ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องการเงินเก็บเงินไม่อยู่ หรือว่าขาดเงิน
เก็บเงินไม่อยู่ <chuckles>
เราอยากได้เงินที่มากกว่านี้ ใช้คำนี้เหมือนต้องลุยต้องสู้อะไรบางอย่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีผู้ชายคนนี้อาจจะนำพา
ผู้ชายช่วยค่ะ
แสดงว่ามีโอกาสได้งาน
มีโอกาสได้งานแล้วงานนี้ดีด้วยนะคะ
มีโอกาสได้งาน
ก็คือมีโอกาสได้เกี่ยวพันกับเงินดีด้วยค่ะแล้วงานก็มีโอกาสได้เกิดงานใหม่ขึ้นมา
ดี เงินดีด้วยเงินดีด้วยเงินดีด้วย
แล้วก็มีความสำเร็จ แล้วก็งานนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ
ใช่บางท่านนะ ต้องเดินทางต่างประเทศองค์กรต่างชาติ
ค่ะ เกี่ยวกับต่างประเทศด้วยค่ะ
แน่นอน แน่นอนนะครับผม
แน่นอนเลยค่ะ
โอเค ชาวราศีพิจิกนะครับ ก็
สำหรับชาวราศีพิจิกค่ะอาจารย์
ถูกต้อง แล้วแฮชแท็กเนาะ
แฮชแท็กค่ะ
โชคลาภก็มาอีกแล้ว
ค่ะ
โชคลาภก็มา
ค่ะ
การงานก็ได้
การงานก็ได้ค่ะ
อ่าครบเลย
ครบเลยนะคะ ก็ยินดีกับชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ อาจารย์ฝากช่องของอาจารย์ได้เลยค่ะ
ได้ครับไปติดตามได้นะครับ ช่อง Facebook ไอ จี TikTok ช่อง YouTube Doctor Thames Tarot Card นะครับ แล้วก็ช่องส่องทะลุฟ้า สิบสอง ราศีนะครับ ก็ติดตามกันได้มีดวงรายสัปดาห์ของคนทั้ง เจ็ด วันให้ติดตามฟรีๆทุกสัปดาห์ แต่ถ้าใครอยากดูดวงแบบ in deep เจาะลึกนะครับ
อ่า
ก็สามารถติดต่อ เอ่อ ไลน์ Official ได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช้วันเดือนปีเกิดเลย ถามหาอะไรก็ให้นึกถึงสิ่งนั้น ถามได้ทุกเรื่องเลยเช่นกันนะครับ
ได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ รายการส่องทะลุฟ้านะคะ ได้จัดทำหลวงพ่อโสธรนะคะ รุ่นประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยเก้า ปีของกรมตำรวจนะคะ ให้สมาชิกนะคะ เอ่อ หรือแฟนรายการส่องทะลุฟ้า หรือผู้ที่สนใจทุกท่านนะคะ ได้เช่าบูชานะคะ เอ่อ มีหลายขนาดหลายรุ่นด้วยกันนะ มีทั้ง เก้า นิ้ว ห้า นิ้ว สาม นิ้ว มีทั้งแบบเหรียญนะคะ และแบบห้อยคอด้วยนะคะ มีหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ อยากจะเรียนสมาชิกหรือว่า เอ่อ ผู้ที่กำลังชมรายการส่องทะลุฟ้าด้วยนะคะ ว่าหลวงพ่อพุทธโสธรที่ทางรายการได้จัดให้ทำ เช่าบูชานี้ได้ทำการปลุกเสกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่ามีพุทธคุณล้ำเลิศเลยจากเกจิอาจารย์ที่โด่งดังเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ สามท่านใดนะคะที่มีความสนใจนะคะ อยากจะเช่าหลวงพ่อ อยากจะเช่าบูชาหลวงพ่อโสธรไว้บูชาที่บ้านที่ทำงานหรือห้อยติดตัวคล้องติดตัวนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ติดต่อได้ที่ช่องทางไลน์นะคะ แอทโสธรหนึ่งศูนย์เก้า หรือโทรได้ที่รายการส่องทะลุฟ้านะคะ